นะคะทางอาจารย์และ พี่น้องที่เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้นะคะ นี่น้องนะคะไมมูเนาะชัยบุตรดีประธานเครือข่ายนักรบผ้าถุงค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ อาจารย์และก็เครือข่ายทุกคน นี่นะมาจากเครือข่ายนักรบผ้าถุง จังหวัดสงขลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันนีน่าอุดมยิ่งจากนกผ้าถุงค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ คือสบิดอชัยหันนะคะ อ่าเป็นไกด์ของนักรบผ้าถุงเป็นเครือข่ายของนักรบผ้าถุง คือดีใจที่ได้มีที่ได้เข้าร่วมโครงการดีๆนะคะอย่างน้อยเรามาในทีมของชาวบ้าน แต่เราก็ดีใจที่เราได้เข้าร่วมโครงการ และก็ หวังว่าคงจะมีโครงการดีๆนี้ลงไปให้ชุมชนของเราบ้างค่ะขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ดีใจแทนพี่น้องทุกท่านที่ได้ทำเรื่องดีๆแล้วก็เบาๆสู่ชุมชนนะคะซึ่งผิดกับนักรบผ้าถุงที่เป็นชาวบ้านทำเรื่องร้อนๆมาตลอดเกือบสามสิบปี เป็นเรื่องร้อนๆมาตลอดเดินอยู่บนเส้นทางของการต่อสู้ที่เป็นคู่กัดกับรัฐบาล นั่นก็คือการปกป้องทรัพยากรในในทะเลและก็พื้นที่บนบกที่รัฐพยายามที่จะเอาอุตสาหกรรมลงลงมาในพื้นที่พร้อมกับท่าเรือน้ำลึกซึ่งเรื่องเหล่านี้เป็นการทำลายทรัพยากรของประเทศชาติได้ที่ ที่บอกแล้วมัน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 โหดร้ายจังเลยที่ที่ทำแบบนี้นะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นก็ อันนี้อันนี้สักนิดหนึ่ง อันนี้ขอขอขอ คือคืออยากให้เห็นนะคะว่า ทำไมต้องต้องต้องกา อ่าอ่าข้อที่เก้าของ เอส ดี จี นะเราเราไม่เอา เราเราไม่เอาแต่เราเพิ่ม เราเพิ่มคือ อีกข้อนึงคือเป็นวัฒนธรรมอันนี้ นักร้องนักรบนักรบผ้าถุงขอเรียกร้องให้เพิ่มใน เอส ดี จี เข้าไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าข้อเก้าเนี่ยเป็นโครงการของอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐาน อันนี้เราไม่ต้องการนะคะ จริงๆแล้วก่อนที่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยที่นักรบผ้าถุงทำกันมาเนี่ยตลอดเกือบสามสิบปีนะมันมันมากมายยิ่งกว่านี้อีกอันนี้เป็นบางส่วนแค่นั้นเอง แต่ถามว่า เอส ดี จี ที่เกิดขึ้นเนี่ย พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านของเราเนี่ยทำก่อนนี้มาเป็นร้อยปีมาแล้ว ชาวประมงพื้นบ้านเนี่ย ของที่บ้านเนี่ยเขาทำมานานแล้ว ทำยุคต่อยุคต่อสมัยซึ่ง เอส ดี จี นี่เพิ่งมาเกิดแค่นั้นเอง แต่แต่เราทำมา โดยที่เราไม่ไม่ไม่ได้รู้ว่ามันคือ เอส ดี จี นะคะ ทีนี้ เราจะเนื่องจากเวลาน้อยจริงๆแล้วคณะคณะทำงานให้เวลาน้อยนะกับพวกเราเจ็ดนาทีเนี่ยมันมันไม่พอนะนี่เนาะว่านะ <laughs> น่าจะเพิ่มเป็นสิบหรืออะไรประมาณแบบนั้นนี่แค่เจ็ดนาทีเองต้องเพราะฉะนั้นต้องรีบไปเร็วๆนะคะจะจะขอเลือกจริงๆแล้วหมดเนี่ย กลุ่มนักรบผ้าถุงเนี่ยทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยทั้งสิบเจ็ดข้อเกินไปอีกเป็นเป็นสิบแปดข้อ ทำเกินอีกนะคะแต่ว่าขอพูดถึงข้อข้อสิบสี่ ในในเรื่องของทรัพยากรทางทะเล เนื่องจากว่าเราอยู่กับทะเล ขอพูดเรื่องนี้เป็นเป็นหลัก ที่อำเภอจะนะของเราที่บ้านของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาเราก็เห็นทะเล เราเห็นชายหาด เรามีคลองที่มันอุดมสมบูรณ์มากเลย ในทะเลของเราเนี่ย มีความอุดมสมบูรณ์ถึงขนาดว่าเราได้ทำวิจัย ไทยบ้านฉบับฉบับนักรบผ้าถุง โดยอาจารย์ชัยณรงค์เศรษฐ์เชื้อจากมหาวิทยาลัยสารคามกับนักศึกษาเนี่ยเข้าไปช่วยทำวิจัยทำข้อมูลว่าสัตว์น้ำในทะเลของอำเภอจะนะเนี่ยมีกี่ชนิด มีปลากี่ชนิดมีหอยมีกุ้งมีปูมีปลาหมึกมีอะไรแบบนี้กี่ชนิดซึ่งรวมๆแล้วเกือบ สองร้อยกว่าชนิดอันนี้ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ เพื่อที่จะทำข้อมูลเนี่ยไปยืนยันต่อรัฐบาลที่จะเอาเขายังไม่จบยังไม่เสร็จยังไม่เลิกความคิด ที่จะเอาอุตสาหกรรมลงอำเภอจะนะเอาท่าเรือน้ำลึกลงที่อำเภอจะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มชาวบ้านเนี่ยต้องทำข้อมูลเพื่อต้องการที่จะไปยันกับรัฐบาลรัฐบาล พี่น้องนักรบผ้าถุงซึ่งเป็นชาวบ้านจบกันแค่ป สี่ ป หก ทำวิจัยค่ะ